สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Piggy ตามนี้ นี่ครับตามนี้เลย เป็น map Piggy ที่สยองขวัญนะครับ โว้วเขามีหลายด่านมากเลยนะเนี่ยทุกคน มีหลายด่านมาก เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเล่นกันนะครับ ไปเริ่มเล่น ใน map Piggy กันเลย คือมันจะมีภาคหนึ่งกับภาคสองเดี๋ยวผมจะเลือกว่าจะเอาภาคหนึ่งหรือภาคสองนะ เอาภาคสองเลย Piggy Book 2 Book หมายถึงหนังสือใช่ไหม มันมี map อะไรบ้าง อ้าวเอาเขาเล่นกันแล้วเหรอ อ๋อเขาเล่นกันอยู่ เฮ้ย We will go down fresh and great good how it can it อ้าวอ่านไม่ทัน ประสบการณ์อ่านไม่ทันเฮ้ย โดนเราได้ใช่ไหม เออโดนได้ไม่เป็นไร เป็นด่านเนี้ยเดี๋ยว เฮ้ย นี่ตามเราเลยปะเนี่ย อ๋อเหมือนเป็นแบบผู้ช่วยอะไรอย่างนี้ โอเค ต้องไปหาประตูสีฟ้า โอ้พิกกี้ อ้าว พิกกี้ตื่นแล้ว มาตรงนี้ อ้าวประตูสีแดง ประตูสีแดง เอ๊ะมันอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่มี เฮ้ย ไม่ ไม่นะ โอ้ยทางตันอีก เฮ้ย โดนไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยว โอเค กุญแจสีแดงตอนนี้เรารู้แล้วนะว่ากุญแจสีแดงเอาจากตรงไหน ไปไขตรงไหน เพื่อนหนีใครหรือเปล่า นั่นไง นั่นไง หนีเร็ว หนี หนีเร็ว วิ่งไปเลย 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 โอเคมาถูกทาง ปึ๊บ เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป เก็บกุญแจสีส้ม นี่กุญแจสีส้มอยู่นี่ ข้างในมี โอ้โห เดี๋ยวนะ เอาถังน้ำมันไป เอาน้ำมันไปทำอะไรอ่ะ <gasps> ไม่รู้เลย ในนี้มีอะไร มีคำพูดที่อยากจะพูด ปิดประตูเลยนะเพื่อน ปิดเลย ตัวเนี้ย ตรงนี้เป็น ข้างในเหมือนมีบันไดขึ้นไปอ่ะ ใช่ครับทุกคน แต่ว่ามันเหมือนมันไปไม่ได้อ่ะ โอเค ถังน้ำมันไม่รู้เลยว่าจะไปทำอะไร อืด ปึ๊บ เอ้ย กุญแจสีเหลือง กุญแจสีเหลือง เมื่อกี้เหมือนเจอกุญแจสีเหลือง อ๋อ หมอไม่ใช่ อันนี้มันเทียน เจ้าหมู เจ้าหมูพิกกี้ เพื่อนขึ้นมาอย่างนี้ แน่นอนเลยว่าต้องหนีแน่นอน อ้าว หาอะไรอะเพื่อน น้ำมันเหรอ โอเค โห ทุกคนนี่ใส่ชุดแบบ เท่อลังการ เพื่อนรอด้วย อย่าทิ้งเราไป อย่าทิ้งเรา อย่าทิ้งเรา มันอยู่หลังเราใช่ไหม บอกผมมา มันอยู่หลังเราใช่ไหม เสียงแบบนี้ ใช่เลย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เกียร์คน โอ้ยโอ้ย โอ้ยแยกไปคนละที่คนละทาง เพื่อนอย่าไป เพื่อนอย่าไป โอ้ โอ้ย อ้าว ตาย <sighs> ตาย เมื่อกี้เหมือนผมไขรหัสนะ ไขรหัสถูกต้อง นี่ไง ผมเป็นคนทำอันเนี้ย ฮะ เอาชนะทุกคนแล้วเหรอ เฮ้ย อ๋อ เมื่อกี้เหมือนเห็นทุกคนมารวมกันอะ โอเค ฮะ หา เอ้า คนอื่นตายหมดแล้วเหรอ เหลือแต่คนนี้ หนีเร็ว แต่ไม่รู้หนีใคร หนีใครหรือเปล่าเนี่ย เทียน ได้เทียนละ เพื่อนเราไปไหนเนี่ย มีทาง เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนระวังนะเพื่อน ระวัง โอ้ เอา warp มานี่เหรอ warp มานี่เหรอ อุ้ย ตกใจ ตกใจหมดเลย game over ครับ นี่ผมใช่ไหม ผม game over จ้า สองคนนี้ออกไปได้ อ๋อ ไม่ได้ตายหมด ออกไปได้ อีก17 วิ อ๋อ Piggy เป็น bot นะครับทุกคน ไม่ใช่เป็นใคร เป็น bot เดี๋ยวนะ มันเหมือนมันขาดใครไปคนหนึ่ง ขาดคนนี้ไง หายไปแล้ว ไม่ได้เล่นด้วยเหรอ ท่าเรืออีกแล้วเหรอ เรืออีกแล้วเหรอ 3 2 1 ก็คือเป็น เรือ Bot ไม่เอา player เอา bot โหมี player กับ bot มีแบบกระจายเชื้อ อันนี้แท็กคืออะไรอ่ะ โอเค Love to like you get โอเค ไปเลย โอ้ ไม่ใช่ท่าเรือ แต่ว่าเป็นพวกเนี้ย ประตูด้วย เพื่อนเข้ามาเร็ว เมื่อกี้ปิดประตูใส่หน้าเพื่อนเลย เพื่อนอะไรมันนอกข้างนอก เฮ้ย เอาเพื่อน ตรงนี้ แล้วเหรอ ชั้นบน ฮึบ อะ ผ่านไปได้เพื่อน กุญแจแดง ไปละ ไปละ กุญแจแดง เห็นละ เพื่อนเอาไป มีถังขยะมานี้อยู่ ฮึบ เฮ้ย ประตูเข้าไปดิ โว้ว หูเสียง น่ากลัวมาก หลอนโคตร กุญแจสีฟ้าเหรอ จบกัน จบกันครับ จบแล้ว <laughs> ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับแต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดที่กุ๊กกี้กุ๊กกิ้งกรีมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะจบ มาดูแถวๆนี้ก่อน มันมีอะไรบ้าง อะ ทำไมทุกคนไม่ไปอ่ะ ทุกคนไม่ไปหรอ งั้น อ่ะ ช่วยให้ทุกคนแบบไม่ดู โดยการ ไป